สถานการณ์โควิดแบบนี้แต่
ครับ
หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ตรงบริเวณพระตรีมูรติและพระพิฆเนศเอ๊ะ
อ่ะแน่นอน
เขาถึงขั้นจัดเป็นตารางเลยนะลูกเพจนี่ดูภาพนะคะเพราะว่า
เอออ่ะดูภาพอินเสิร์ตกว้างๆกันหน่อยฮะ
เพราะว่าเรื่องมูไม่เข้าใครออกใครอุ้ย
เขาเกิดแฮชแท็กอันนี้นะ
เมื่อกี้ตารางเป็นหัวใจนึกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม เออนี่โอ้ยสาธุนะคะ
<laughs>
พระพิฆเนศเนาะเอ
เขาเขาเกิดเขาเกิดแฮชแท็กอันนี้ที่เราตั้งหัวข้อไปเลยโควิดก็กลัวแต่ผัวก็อยากได้อันนี้ขออภัยนะ
อ เออใช่ไหม โควิดก็กลัวแต่ผัวก็อยากมีนะคะลูกเพจค่ะมันว่ากันไม่ได้จริงๆเรื่องแบบนี้
เออ อืม
นี่ไปดูซิว่าอาไหนโอ้ยดูคนก็ไม่ได้น้อยลงเด้อ
อ่ะ เออแต่ว่าดีนะที่ที่ทางห้างเขาเนี่ยมีมาตรการเว้นระยะห่างแล้วทุกคนสวมแมสหมดเลยนะฮะ
เขาก็ไปกราบไหว้แต่เขา ใช่เขาจัดระยะห่างให้ ต้องใส่แมสใช่ใช่ทุกคนต้องใส่แมสนี่โอ้ยไหว้สาธุสาธุอุ
ครับผมโอ้ยดูซะโอ้
ยต้อ้งได้
ย สวยนะฮะแค่ข้างหลังก็สวย
ข้างหลังก็สวยแล้ว เดินออกไปได้แน่นอนนะคะเออแซวแซวแซว
ครับผม เคยไปไหมเนี่ยเคยไปไหมเราอ่ะ
จะไม่เคยได้ไงเพราะว่าอีจันเคยพาลูกเพจไปเที่ยวงานปีใหม่อยู่เนาะจำกันได้ไหมไปนั่งไหว้วาซานหนูน่ะอุ้ยพนมวาซานซื้อดอกกุหลาบประมาณ
อ๋อ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ได้เลยนะ
แล้ว
บ้าเหรอโปรดิวเซอร์พูดอะไรอุ้ยเขินจริงดูสิหยิบกระดาษมาปิดหน้าทำไมก็ไม่รู้เอออะลูกเพจมีใครมีใครไปเคยไปไหว้บ้าง
เออ เออ
นอกจากขอพรเรื่องความรักจากพระตรีมูรติแล้ว
ครับ
อย่างที่บอกไปมีพระพิฆเนศด้วยนะคะขอพรเรื่องการงานการเงินก็ได้เหมือนกันความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตก็ไปขอกันได้นี่พระตรีมูรติ
อืมเรื่อง อ่าใช่ ครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นที่พึ่งทางใจนะครับอ่ะในการหลังจากที่เรามีการโพสต์ออกไปแล้วเนี่ยก็มี
ส่วนบุคคลส่วนบุคคล ใช่ นี่ไงโควิดก็ผมก็อยากมีดูสิ
เออ
คนให้ความสนใจแบบไม่หวาดไม่ไหว
<laughs>
กดไลค์อู้เกือบสองหมื่นอยู่เด้อตอนนี้น่าจะเลยไปแล้วกล้องตอนนี้น่าจะเลยไปแล้วคอมเมนต์เข้ามากัน
อุ้ย เกือบสองหมื่นแล้วนะน่าจะเลยไปแล้วนะ เออ
สามพัน กว่าแชร์ไปอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าครั้ง
ครับ
ส่วนใหญ่คอมเมนต์ว่ายังไง
อ่ะส่วนใหญ่คอมเมนต์ว่ายังไงเดี๋ยวเราเลื่อนหาคอมเมนต์สดๆเลยเพราะมันมีอัปเดตนะฮะเนี่ย
คุณพี่คนนี้ใครบอกว่ามีผัวแล้วไปขออีกจะเจอเนื้อคู่ไหม
นะ
งงด้วยนี่
<laughs> คือส่วนมากก็มาเม้นขำๆว่ะนะ
ขำขันขำขันหรือว่าแบบแท็กเพื่อนอย่างเงี้ยสมมติพี่ไปคอมเมนต์แท็ก
อะไรอย่างเงี้ย เออไปไหมแกอะไรอย่างเงี้ย
กล้องพาไปหน่อยอะไรอย่างงี้นี่
เนาะจะเอากี่คนล่ะเพิ่มขึ้นเหรอ
<laughs> มีคนบอกสองเดือนผ่านไปยังไม่เจอเออต้องใจเย็นๆเนื้อคู่อ่ะ
เออต้องใจเย็นๆนะครับผม
เออถ้าจะรอเนื้อคู่ก็ต้องใจเย็นนะคะตอนนี้ขอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนแทนการมีผัว
อ่ะ เออแต่แต่บางคนเขาก็แบบว่าไปหาความอ่าไปขอพระตรีเนี่ย
น่าจะดี <laughs> ค่ะ
นอกจากพระพิฆเนศแล้วเนี่ยเขาก็ไปขอพระตรีเรื่องเงินเงินทองทองก็มีนะ
ก็มีเหมือนกันใช่ขอกับพระพิฆเนศด้วย
เออผมได้ ถามไปว่า บางคนเขาบอกว่าอันนี้ส่วนตัวนะ
อืม
แบบว่าเออเนี่ยต่อให้ไปขออะไม่ได้คู่อะได้เงินกลับมาก็ยังดี
อ๋อใช่ไหม
เออใช่
นี่นี่ หนูอ่านเปิดสดๆมีลูกเพจบอกว่าเขาบอกว่าต้องไปขอวันพฤหัสเราเพิ่งรู้เราไปวันเสาร์มีหน้าละโสดอยู่
เออ เอา
ใช่เหรอคะ
เออเออทิกทิกอ่ะอันนี้ขอคำแนะนำหน่อยว่าว่าแบบว่า
เออ มันมีทริคด้วยใช่ไหมเออมีใคร
ไปไหว้วันไหนกันบ้าง
มีใครเคยไปไหว้ของานขอเงินขอแฟนขอสละโสด
ครับ
ที่พระตรีมูรติแล้วก็พระพิฆเนศหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ลูกเพจค่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยสิ